สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนธัญญ่ากับอ๊อฟข่าวดีคุยเรื่องแต่งงาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักเสียงดีที่คบหาดูใจกันมานาน และไม่ว่าทั้งคู่นั้นจะทำอาชีพอะไรต่างคนต่างก็จะ support กันอย่างดีมาก ซึ่งเป็นคู่ระหว่างนักร้องสาวธัญญ่าอาร์สยามกับอ๊อฟศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญกิจ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งจากรูปวิดีโอต่างๆในอินสตาแกรมหวานแหววกันขนาดนี้ก็อยากรู้สิครับว่าจะมีข่าวดีกันหรือยังครับ ซึ่งเรื่องความรักของทางด้านสาวธัญญ่าก็เผยว่า อยู่ในช่วงที่อยู่ตัวและเข้าใจกันมากขึ้นในหลาย ๆ อย่าง ก็มีการปรับจูนเพราะว่ามันเข้าปีที่ 3 เขาเข้าใจเรามากขึ้นว่าเราเป็นนิสัยแบบนี้ เราเข้าใจเขาว่าเขาเป็นนิสัยแบบนี้ หาตรงกลางระหว่างกันได้ ความรักครั้งนี้ต้องปรับตัวเยอะค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยคบใครนานเลย 1 ปีก็จะเลิกแล้ว แต่ครั้งนี้ 3 ปีแล้วนานที่สุดในชีวิตเลย ได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับความรักที่แท้จริงคืออะไร ถามถึงเรื่องแต่งงานเธอเผยว่าก็คุยกันบ่อยค่ะช่วงนี้ แต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้ เราคุยกันถึงขั้นว่าจะแต่งปีไหนเท่าที่คุยกันไว้น่าจะเป็นปี 67 คิดว่าทั้งสองน่าจะพร้อมกันจริง ๆ ด้วยอายุของเราทั้งสองคนด้วย เราคุยกันบ่อยเป็นการคุยเล่นนะคะถึงเรื่องการมีบุตร ตอนนี้ก็ชอบดูชุดแต่งงานค่ะ คือเราสองคนยิ่งคบก็ยิ่งลงตัว เราหันมาทีไรก็ยังเห็นเขาที่คอย support เราอยู่ตลอดเวลา เอาล่ะครับ ได้ยินแบบนี้แฟนคลับก็อดลุ้นไม่ได้เลย ยังไงก็รอฟังข่าวดีแบบ confirm อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ